เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาคุย ทักทายคุยกันต่อครับผมกับฮานอยนะครับผมหวยฮานอย กลับมาเบิ่ง หวยฮานอยกันก่อนครับมื้อวานนี้มื้อนี้ ผลมื้อนี้หวยฮานอยพิเศษ ก็คือ758ล่างให้ล่างมี33เฮาให้เด่นเป็น3รองเป็น0 0นี่หลุดไปเลยนะครับผม0บ่มาเลย แต่ว่าก็มาอยู่3พิเศษมันมาเบิ่นนะครับผม33บ่ได้เจาะให้ ส่วน ฮานอยธรรมดา ก็มา31ตัวแดงเลยนะครับผม จากที่มัน จอบ่เข้ามาหลายมือแล้ว บนก็จะเป็น154ฮานอยธรรมดาเนาะ ส่วนฮานอยพิ VIP ก็179ล่างก็จะเป็น89นะครับ ก็ ทักทายพูดคุยคือเก่าแหละครับผม กับมื้อนี้มันก็ เข้าแค่1เองอะเนาะมันน่าจะเข้า2ก็โอเคแล้วล่ะครับถ้าเข้า2นี่เนาะ มันกลับมาเบิ่นมือใดบ่ได้ให้เบิ่นมันมาเบิ่น มันก็ธรรมดาละเลขก็มีเข้ามีหลุด มา เฮ็ดกันต่อนะครับผมมื้ออื่นเด้อ ฮานอยมื้ออื่น ว่าจะได้เป็นเลขหยัง ผู้ใดหมานเนี่ยครับมื้อนี้ เฮงๆรวยๆเด้อครับ เลขก็มีเขามีหลุดนะครับผม ทักทายพูดคุย กับเลขฮานอยกัน ส่วนผู้ใดขอ ออมสินมาเด้อครับ ก็คิดได้คือกันนะครับออมสินแต่ว่ามันจะมีโอกาสได้ลงมือใดนะครับผม มันใกล้จะออกยังนะ หวย มันจะมีได้โอกาสได้ลงบ่ล่ะย่านว่ามัน ฟักทองอย่ามาบังกล้องลูกออกก่อนเร็วๆออกก่อน จริงๆเลยนะเราเนี่ย รอติดตามครับผมเพื่อ อาจจะมีเวลาลงให้ ฮานอยนี่มันจะวนอยู่แต่กับ1นะแล้วก็14 15 13อยู่นี่แหละครับ อ้าว จะกระโดดมาอีกแล้ว อ้าว ฟักทองออกเร็วลูกออกอย่าบังอย่าบังกล้อง นั่งดีๆนั่งลง นั่งลง นั่งลง30 42 31แป๊บนึงด้วยครับ ฟักทองนี่กับมัน นั่ง กวนไก่ มา ได้ตัวเด่นแล้วล่ะครับผม มืออื่นนะครับหวยฮานอยมืออื่น มันจะมาบ่ กะ ให้ตามสูตรนะครับผม มืออื่นเด่นเป็นศูนย์ มืออื่นเด่นเป็นศูนย์ ล่องเป็นหนึ่ง ตัวแดงก็จะมี01 03 02 04 05 08 ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ว่าเด่นเป็นศูนย์ส่วนหนึ่งก็จะมี14 15 16 17 18ก็แนวทางนะครับผม ก็ ดูกันไปอีกครับผมดูกันไปอีกยาวๆติดตามเบิ่งครับ ว่ามันจะมาบ่รอบนี้ครับ ก็ ตอนแรกก็ มันจะมาบ่เนาะมื้อนี้เนาะ3เนาะพ่อให้3เบิ่พ่อ33มาเบิ่นก็ โอ้โห พ่อมื้อใดเฮาบ่ให้เบิ่นมันก็เบิ่นมาพ่อมื้อใดเฮาให้ บ่ลงเบิ่น ให้ลงเบิ่นก็บ่มาประมาณนี้นะครับผมมันเหมือนกับฮานอยมันแกล้งเฮานะครับผม หรือเฮาอาจจะยังบ่เจาะยังบ่เข้านะนั่นแหละครับผม ก็ ฝากให้ติดตามเบิ่ง ฝากกำลังใจฝาก ให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็ฮานอยประจำงวดวันที่ พรุ่งนี้ก็27พฤษภาคมก็ให้เด่นเป็น0รองเป็น1นะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา รับชม หรือว่าคอมเมนต์ไว้หรือว่าให้กำลังใจก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจนะครับผม ก็อยากให้ติดตามดูกันไปอีกยาวๆนะครับผม ฟักทอง ลาก่อนลูก ลูกฟักทองเลยลาก่อน ลาก่อนแล้วก็ค่อยนอนลุกลุกเร็วเร็วเร็ว ลุกขึ้นเอาดีๆ อึ๊บเอาดีๆลาก่อนลูก ดูดิ โอ้โห แล้วก็พบกัน คลิปหน้าครับผม